สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ปลอดภัยในการทำงาน Safety Weekly ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเรียนรู้แผนอัคคีของโรงพยาบาลกับคุณ Safety Man ค่ะ โดยหอผู้ป่วยภูมิสิริ 23 C2 นะคะ ก่อนอื่นมารู้จักนายแพทย์อัคคี 1 เริ่มจากไฟไหม้เล็กน้อย เช่นกลิ่นไหม้หรือควันเบาๆ นายแพทย์อัคคี 2 ไฟลุกแต่ควบคุมได้ค่ะ นายแพทย์อัคคี 3 ไฟเริ่มรุนแรงต้องอพยพผู้ป่วย และนายแพทย์อัคคี 4 ไฟรุนแรง ไม่สามารถดับเพลิงได้ต้องอพยพออกนะคะ แนวปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุการณ์เริ่มต้นจากตัว R Rescue นะคะ ช่วยเหลือผู้ป่วยออกนอกพื้นที่ A Alarm เตือนภัยกดสัญญาณเตือนภัยแจ้ง 111 ค่ะ หลังจากนั้น Confine สกัดกั้นปิดประตู ปิดแอร์เพื่อป้องกันไฟลุกลามนะคะ E Extinguish ใช้ถังดับเพลิงระงับเหตุเบื้องต้นถ้าเราปลอดภัยค่ะ ต่อมาขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิงนะคะ
วิธีการใช้ถังดับเพลิงอย่างง่ายๆนะคะ มีขั้นตอนดังนี้ ดึง ปลด กด ส่ายค่ะ
ดึงสลักนิรภัยออก ปลดสายฉีดออก กดที่คันฉีดและส่ายไปมาซ้ายขวาที่ฐานของไฟค่ะ เมื่อได้ยินสัญญาณอพยพให้ออกจากอาคารต้องไปรวมตัวที่จุดรวมพล ได้แก่จุดรวมพลหน้าอาคารภปร ลานร8ลานจอดรถพาดพัดและลานสนามบาสนะคะ ผังตำแหน่งจุดรวมพลของโรงพยาบาลก็เป็นดังแสดงค่ะ เพราะทุกคนคือฮีโร่ของความปลอดภัย หากเราหมั่นซ้อมแผนอัคคีอย่างสม่ำเสมอ ความปลอดภัยเริ่มต้นจากตัวเราเองนะคะ รู้รหัส รู้แผนรอดปลอดภัย ขอบคุณค่ะ